น้ำมะขาม สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับอยู่ร้านบิ๊กบังอีกแล้ว แต่วันนี้ พี่บังของเราจะมาบอกสูตรนะฮะหลังจากบอกสูตรน้ำ สมุนไพรเก๊กฮวยไปแล้ว วันนี้จะมาบอกสูตรอันนี้ฮะ มะขามหวานน้ำมะขามหวาน อ่ะไปดูกันไปดูกันพี่โดนี่พี่โดมาแล้วพี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ในร้านอยู่กันครบทีมนะฮะ น้องซอก็ปั้นซาลาเปาเหมือนเดิมสวัสดีจ้าสวัสดีครับน้องสมา น่าสวยเหมือนเดิมครับ ที่เพิ่มเติมคือน้ำหนัก <laughs> พี่บังสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มา
ครับสวัสดีครับ
น้ำสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง
ครับผมน้ำมะขามครับผมน้ำมะขามเปียกฮะ
มะขาม อ่าน้ำมะขาม
แต่ว่าเราจะตั้งชื่อว่าน้ำมะขามหวานครับ
อืมเพราะเพราะเพราะเราทำให้มันหวานนะ
ครับผม ครับผมเราทำให้มันหวานครับให้มีรสชาติครับ
<laughs> อ่างั้นมามาละ เริ่มกันเลยเห็นเอามะขามอันนี้ก็คือมะขามเปียกทั่วไปป่ะฮะ
ใช่ครับผม
มีเลือกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่า ขั้นแรกก็คือถ้าเป็นมะขามเปรี้ยวเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูที่เนื้อฉ่ำๆแต่ทีนี้มันมันจะหมดไม่ได้ฮะเพราะผมเคยไปเอาเนื้อฉ่ำๆมาแล้ว
อืม
มันไม่เปรี้ยว
อืม
มันไม่เปรี้ยวมันกลับกลายเป็นว่ามันมันเปรี้ยวน้อย
ครับ
แล้วก็พอมาทำปั๊บมันก็ไม่ได้ตามกำหนดที่เราต้องการ
ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือต้องการมะขามเปรี้ยวเพราะถ้าเกิดมันเปรี้ยวน้อยแล้วพอมาใส่น้ำตาลมาอย่างเงี้ยอ่ารสชาติมันมันไม่ได้ความเปรี้ยวที่เราต้องการครับก็จะใช้มะมะขามเปรี้ยวที่ทำแกงทั่วๆไปนะครับผม
ครับครับ
นะฮะแต่ทีนี้ในการทำเนี่ยในปริมาณที่ผมทำคือ มะขาม อ่า สี่ขีด
ครับ
น้ำตาลทรายก็ ประมาณครึ่งโลขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของมะขามเพราะฉะนั้นมันมันกำหนดไม่ได้ว่า
ครับ
อ่าควร ควรจะใช้น้ำตาลแค่ไหนแล้วก็น้ำตาลกรวดอีกสาม
จ้ะ
สามร้อยกรัมนะฮะ
อืม
แล้วก็เกลือครึ่ง ประมาณช้อนชา
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าน้ำตาลเป๊ะแบบนี้ไหมไม่เป๊ะแบบนี้ขึ้นอยู่กับมะขามเพราะฉะนั้นเราจะต้องชิมมะขามก่อนว่ามันเปรี้ยวแค่ไหนถ้ามันเปรี้ยวแล้วเราก็มาปรับลดน้ำตาลเพิ่ม
ฮะ อ่า
ใน ในปริมาณที่ต่างกันไปครับผม
ตามที่เราชอบ
ครับผม
ตามที่เราคิดว่าเหมาะสมนะฮะ
อ่ะ ว่ารสชาตินั้นประมาณนั้นครับ
อ่าแต่คือที่รู้ๆว่าเลือกก็คือต้องเลือกเปรี้ยวมาละมะขามเปรี้ยวมาเลย
แต่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู ฮะ เป็นเป็นเป็นมะขามเปียกทั่วๆไปเพราะถ้าเกิดเป็นมะขามที่เขาบอกว่าเป็นมะขามเนื้อเกรดดีเนื้อฉ่ำๆผมลองซื้อมาฮะ
ครับ
มัน
ไม่ไม่อร่อย
มันไม่เปรี้ยว
<laughs>
มันมีความหวานเยอะฮะ
อืม
มันมันมันก็เลยยังไม่ตรงวัตถุประสงค์ที่ผมต้องการ
โอเค
ครับผม
นี่เราใช้มะขามประมาณ
อ่ะสี่ขีดครับผม
สี่ขีดครับ
เราก็แล้วก็น้ำประมาณ ประมาณหนึ่งหนึ่งลิตรนะฮะ
อืม
ต้มอ่าในการแช่น้ำแต่เวลาเราต้มเนี่ยเราจะใช้น้ำน้ำประมาณอีกห้าลิตรครับผมใช้น้ำประมาณห้าลิตร
อืม คืออันนี้เหมือนกับว่ามาทำให้มันละละละลายก่อน
ทำให้มันละลายก่อนครับผมครับ
เตรียมการให้มัน
ครับ
แยกมันออกมาก่อน นี่เราทำความสะอาดล้างไม้ล้างมืออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ
เรียบร้อยแล้วครับล้างไม่รู้กี่รอบแล้วครับผม
แล้วก็
เพราะว่าทำตลอด
เดี๋ยวบางคนว่าไม่ใส่ถุงมือบางทีถุงมือเนี่ย
ขาดครับเพราะว่าเจอไม้ไอ้นี่ทิ่มเข้าไปขาดครับผม
ใช่ แล้วแล้วบางทีถุงมือบางทีก็ไปจับนู่นจับนี่สู้เรามือเปล่าๆเนี่ยเดี๋ยวพอเราเราก็ล้างบ่อยๆดีกว่านะฮะ
นะฮะ ครับผม ครับ
คนอยู่ในครัวก็ก็ต้องทำความสะอาดมืออยู่แล้วล่ะ
ครับผม เพราะถ้าถุงมือมาน้ำมะขามฉีกครับผมลองใส่แล้วฮะมันมันฉีก ตัวไม้มันเกี่ยวครับ
อืม อ่านี่เราแยกเรามันออกมา
นะฮะเพื่อให้มันละลายง่ายๆครับผม
อ๋อเราลูดเอากากออกใช่ไหมฮะ
ครับผมเอากากออกอ่ะเอากากออกครับ
เขาเรียกว่าอะไรกากหรือใยของมันนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อลูดเอาออก
ตอนนี้เราก็ นี่เมื่อเอากากออกเสร็จแล้วก็คือจริงๆเราจะต้องปล่อยทิ้งเอาไว้ให้มันเนื้อมันเปื่อย
อืม
เนื้อมันเปื่อยแล้วก็พยายามบี้เอา เนื้อมันออกมาให้เยอะที่สุดนะครับผม
ก็แช่ไว้สักพักแล้วค่อยขยำก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าเพื่อให้มัน
ให้เนื้อมันออกมาให้เยอะที่สุดนะครับผมให้มันเปื่อยเพราะนี่เนื้อยังเกาะที่เม็ดอยู่เยอะเลยครับเนี่ย
เปื่อย อ๋อ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็แช่ทิ้งไว้นะฮะขยำขยำแล้วแช่ทิ้งไว้
ครับ
ครับ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ อ่า มันก็จะละลาย มันมะขามเราก็พร้อม ร้านนี้ก็ตั้งน้ำตั้งน้ำเปล่าๆไว้ น้ำประมาณก็ประมาณที่เห็นเนี่ยนะฮะหม้อ น้ำได้สักกี่ลิตรไม่รู้ที่ไป
ห้าลิตรครับ
ประมาณห้าลิตรนะฮะ และอันนี้ก็
มาเตรียมน้ำตาลครับ
ที่จะใส่ใน
ใช่ครับ
มะขามเนี่ยนะฮะใช้น้ำตาลกรวด
ใช่ครับ เป็นน้ำตาลกรวดประมาณสามร้อยครับ ความหวานมันปรับลงได้ปรับขึ้นได้ครับแล้วแต่มะขามครับเพราะมันจะไม่ตายตัวฮะ
ฮะ
เพราะมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเนื้อมะขาม
แต่สูตรนี้ไม่เหมือนกับสูตรเก๊กฮวยคือเก๊กฮวยนั้นต้มน้ำตาลไปก่อนแต่นี้ยัง
อ่ะฮะใช่ครับยังครับ
ยังนะฮะความแตกต่าง
นี่ก็
น้ำตาลกรวดเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้
น้ำตาลกรวดประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยแล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปอีก
ประมาณครึ่งกิโล
อ่าเซตศูนย์แล้วก็ครึ่งกิโล จริงว่านิ่มแล้วฮะ
ครับผม
อันนี้ก็ เอาเนื้อออกแล้วฮะ
ครับผมก็จะมาคั้นเอา
เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเม็ดออก
ครับ
ครับน้ำเดือดแล้วครับน้ำเปล่า เริ่มกระบวนการ น้ำมะขาม
ครับเฉพาะเนื้อครับผม ตอนนี้ก็ ให้
เดือดเดือดอีกครั้งหนึ่ง
เดือดอีกครั้งหนึงครับ ครับผม พอเดือดอีกครั้งหนึงก็ถึงจะเอามากรองชั้นหนึ่งครับ
อ๋อ
ต้องกรองสองชั้นครับเอาเนื้อมันออกครับเพื่อให้เหลือน้ำใสๆครับ
พอเดือดทั่วกันก็ ปิดไฟนะฮะ เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการกรองอีกรอบหนึ่ง น้ำมะขามของเราครับ
เดี๋ยวก็จะมากรอง กรองเอาน้ำใสๆครับ
อืม คือของเรานี่ไม่แต่งเติมสีเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
เราอย่างนี้เลยไม่ต้อง ใช้สี
จะไม่มีเนื้อผสมเข้าไปครับจะมีก็มีน้อยมากครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงใส่น้ำตาลครับ
ครับ ตั้งไฟให้เดือดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลเนาะ
ใช่ครับ
ที่ยังไม่หวาน เนาะแต่ใสสวยเลยครับน่ารับประทาน ตอนเดือดอ่อนๆเนี่ยเนาะ
ครับผม เพราะว่ามันมีความร้อนอยู่แล้วครับน้ำตาลแป๊บเดียวก็ละลายครับ เพราะจุดประสงค์เราคือต้องการให้มันละลายน้ำตาลครับ ก็ ใส่ เกลือลงไปได้เลยครับ เกลือลงไปอีกครึ่งช้อนชาครับผม
อ่าเกลือ
อ่าประประมาณหนึ่งช้อนชาครับเกลือ
เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ
ใช่ครับผม คนสักครู่ครับให้น้ำตาลมันละลายครับ พอน้ำตาลละลายก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก็
กรอกใส่ขวด
กรอกใส่ขวด ขายได้เลยครับผม
อันนี้เราก็คือขวดละ
ก็ถ้าเป็นขนาดเติมก็สิบห้าบาทครับผมถ้าเกิดเป็นแก้วก็ยี่สิบบาทครับผม
อ่า
อ่ารับรองว่าน้ำมะขามที่นี่อร่อยครับหากินยากครับน้ำมะขามครับ
ครับเดี๋ยวขอประเดิมสองแก้วนะผมกับพี่โดโด้อ่าเดี๋ยวรอให้เย็น
ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาประเดิมสองแก้ว อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งกินโจ๊กที่นี่ครับเพื่อนๆมีอีกคลิปหนึ่งนะ เรื่องโจ๊กไก่ ของบิ๊กบังน่าทานมากครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูมีคลิปอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ จะกินโจ๊กไก่ แล้วก็ โจ๊กไก่ร้อนๆแล้วก็จิบ น้ำมะขามหวานนี่เย็นๆน่าจะมีความสุขครับมื้อกลางวัน
ครับผม
อันนี้น้ำมะขามนะคะ
เออมาแล้ว
แก้วนี้ก็ยี่สิบบาทเลยค่ะ
เออ หรือว่าถ้าเราซื้อเป็นไปทานที่บ้านใส่ขวด
ก็จะมีแบบแบบขวดนะคะ เป็นแบบชนิดเติมนะคะ
อืม
ขวดละสิบห้าบาท
เออ
ค่ะ
จากนี้ติดต่อเบอร์โทร
ถ้าสนใจจะซื้อน้ำมะขามนะคะ ก็สั่งผ่านแก๊ปผ่านฟู้ดแพนด้าได้เลยนะคะ หรือติดต่อทางเพจเอ่อซาลาเปาบิ๊กบังค่ะได้เลยค่ะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง หก สาม ห้า สี่ ห้า ค่ะ
ข้อมูลที่พูดก็มีอยู่ด้านล่างของคลิปแล้วนะครับอ่ามาพี่โดมาแล้วน้ำมะขาม น้ำมะขามมาแล้ว เออ กินน้ำมะขามครับ <laughs> อะไรติด ตึ๊บ อืม โอเค สุดยอด โอ้โห น้ำมะขามน้ำมะขามอร่อยมาก ไปพอ
เกลี้ยงเลย
บายบายโด
บาย